รับงานหลายโปรเจกต์เป็นช่วงงานรุ่งพุ่งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ดาวการเงิน โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ ได้ตำแหน่งที่โดดเด่นในทางโหราศาสตร์ แต่ว่าเป็นมหาอุดในเรือนอริค่ะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะนำเงินไปลงทุนต่อยอด รอผลิดอกออกผลนะคะ ช่วงนี้คู่ค้าคู่ธุรกิจก็พร้อมที่จะเพิ่มทุนนะคะทำให้ธุรกิจเกิดสภาพคล่องนะคะทำให้ธุรกิจราบรื่นเดินต่อเดินหน้าต่อไปได้นะคะ อย่างไรเสียช่วงนี้ก็งดฟุ่มเฟือยไปก่อน เป็นช่วงของการลงทุนค่ะ ในเรื่องของการงาน ช่วงนี้ดาวการงานโคจรเข้าสู่เรือนลาภะหมายถึงโชคลาภนะคะ โชคลาภในที่นี้หมายความว่าผลประโยชน์ที่จะเข้ามาในเรื่องงานนะคะ และเกี่ยวข้องกับโอกาสในเรื่องงานที่จะเข้ามาด้วยนะคะ ก็เป็นผลดีในเรื่องงานนะคะ อีกประการหนึ่งก็คือ ดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าโปรเจกต์โครงการก็สถิตในเรือนการงาน ดาวแห่งความสำเร็จนะคะ ดาวเจ้าเรือนสุภะก็สถิตในเรือนการงาน โคจรเป็นคู่ธาตุน้ำนะคะ เรือนการงานก็คือเรือนธาตุน้ำแบบนี้เรียกว่าอสีติธาตุให้คุณแรงในเรื่องการงานนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้โปรเจกต์โครงการเข้ามามากนะคะ การงานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ อีกประการหนึ่งก็คือช่วงนี้เรียกว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่มีเพื่อนร่วมงานคอยช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลด้วยนะคะ เป็นผลดีในเรื่องงานทั้งสิ้นเลย ช่วงนี้เรียกว่างานรุ่งพุ่งแรงปังไม่หยุดค่ะ ในเรื่องของการงานช่วงนี้ดาวคู่ครองโคจรเข้าสู่เรือนการงานนะคะ สถิตในเรือนการงาน หมายความว่าช่วงนี้คู่คอย support ในเรื่องงาน อย่างน้อยก็คอยเป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นที่ปรึกษาชั้นเลิศในเรื่องงานนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ยังไม่มีแฟนนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะพบรักในที่ทำงาน หรือว่าดีลงานกันแล้วรู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รู้สึกดีต่อกันกับคนที่ทำงานนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิต หรือว่าเป็นโรคเบาหวานนะ ตอนนี้ก็ต้องระวังในเรื่องนี้นะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่จะอาการกำเริบ โรคเก่ากำเริบนะคะ ก็อันตรายน่าดูช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณรักษาสุขภาพด้วย เนื่องจากว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับความดันโลหิต ดาวที่เกี่ยวข้องกับเบาหวานนะคะ โคจรเข้าสู่เรือนอริแก่ดวงชะตานะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณดูแลรักษาสุขภาพ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาในส่วนนี้อยู่นะคะ ก็ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของมงคลวัตถุที่อาจารย์อยากจะให้คุณพกติดตัวประจำตนนำมาอธิษฐาน ได้แก่เหรียญพระราหูทรงครุฑหลังดวงดี และใช้สีผึ้งอสุรินทราหู รุ่นพระยันสุริยันจันทรา เพื่อปกป้องคุ้มครองดวงชะตา เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี เจรจาใดๆสัมฤทธิ์ผลค่ะ